สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องจินลำเพลิน Official นะคะ พี่น้อง นี่คอนวอยเหล่งมือค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ต้องเสร็จนะคะ เหล่งมือเหล่งมือกันทุกคนเลยค่ะพี่น้อง นะ พ่อสวัสดีค่ะ พี่น้องกินข้าวไปค่ะ พี่น้องค่ะ กินข้าวหรือยังคะ เราไปเบิ่งครัวพี่น้องเพิ่นมีอีหยังกินนะคะ มีนสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้องขา
ได้อีหยังกินค่ะ พี่น้องค่ะ
ผัดกะเพราข่อยละเฮ็ดเองก็นึ่งข้าวเหนียว
โอ้
สู่ทีมงาน
เอาไปไปไปแซ่บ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 เขาเศร้าบ่อ้ายโอ้
ครับ ข้าวเช้าเด้นี่แม่น หมดไปแล้ว
จ้าจ้า
อันหมูแค่ที่ไฟ
ผัดกะเพรากับข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง อาดหม้อบักใหญ่หนึ่ง น้องโชคกินข้าวเบิดว่าล่ะลูก
เดี๋ยวกินวะ
เอาฟ้าหมอมาปิดหน่อยเร็ว อ่ะ อ่ะปิดเลย
ถามที่ไงเหรอวะ หมอไม่ไงเหรอวะ หมอมาเลยจะอ่อนฟ้าเรียบหมอเนาะ
ถือดีๆมันสิเหี่ย สวัสดีค่ะ ไปอาบน้ำ คือบ่เห็นอ้ายหลายมือแล้ว
ฮะจะไปงานดิ
งานมือเดียวหนึ่งแหม มือก้อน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 ไปอีกก็บ่เห็น แม่นบ่โอ้เพิ่นอักห้องพี่น้องเพิ่นห้องเพิ่น อักห้องอ๋ออาจารย์นักดนตรีกินข้าวไปค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ <laughs> เออพักผ่อนพักผ่อนค่ะพี่น้องพักผ่อนหย่อนใจ ไปเบื้องหน้าเวทีกันค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้น่าจะขึ้นโครงเหล็กเสร็จนะคะพี่น้อง เลยเนาะนั่นนางยุดผู้เดียวนั่น ก็คือไอ้หนุ่ยนี่ล่ะแต่ว่าบ่เห็นพี่น้องบ่เห็นชัด ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพี่น้องคะเมื่อคืนนี้แมวล่าได้หยุดกระทันหันนะคะ พายุเขาพี่น้องฝนสาดนะคะ ฝนสาดของสาดกล่องพี่น้องค่ะ มื้อแลงก็น่าจะมีอีกนะคะพี่น้องคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แมวล่าพาเพลินพี่น้องเมื่อคืนกำลังม่วนเลยค่ะพี่น้อง โอ้ใกล้แล้วค่ะพี่น้องค่ะใกล้เสร็จแล้วนะคะ โครงเหล็กข้างๆ โครงเหล็กข้างหลังนะคะคืนเบิดแล้วค่ะพี่น้อง คืนเบิดแล้วนะคะสงสัยวันนี้น่าจะขึ้นฉากนะคะพี่น้องค่ะ น่าจะขึ้นฉากกับวางแป้นนะคะ ไปบ่ได้อ่ะต้องย่างอ้อมรถค่ะพี่น้อง <laughs> นี่แหละค่ะบรรยากาศอยู่โดมนะคะพี่น้อง ตอนกลางวันนะคะ แดดจ้าเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องขา เมื่อคืนนี่ไปใส่ครับพี่น้องขาคือบอกว่าอัน
ฮะ
ดึงไปที่ซอยนั่นนี่
เป็นหยัง เวทีเป็นหยัง
แมวล่าน่ะสำนักนั่นเนาะพวกไอ้นะ
แมน
เกือบมันขวามเกือบมันพังหมดนะ
ลมแห้งบ่
ปิวไอ้จนปิวโต๊ะไทยรถแต่มันพัดน่ะ
ลมมันเข่าในโดมอ่ะ อ๋ออยู่หันก็แห้งอยู่แมวล่าน่ะ
มันเอียงเลยมันเอียงเลย มันเอียงน่ะมันพ่อมันซอยพ่อสงกรานต์มันซอยมันกลับคืนตีกลับคืน
โอ
มันเกือบมันขวำบดนี่แต่ละพังหมดเลย
้ บ่พังดอกพอแล้วบ่ให้พังดอกหัวก็ซื้อใหม่
ไป
เป็นตาย้านแม่นบ่เมื่อคืนนี่
เต็ก ไอ้เจอมาตั้ง3-4เทื่อมันมีรอบมาเพื่อนจังคักว่ะ
บ่
จังคักเพราะว่าเฮาก็เซฟไปอยู่เฮาบ่คือมันสิมาเร็วปานนี้กำลังสิแคปล็อกไว้เนาะ บ่คือมันสิมาเร็วปานนี้นะ กำลังกินหมูกระทะได้บาง3คำนี่แหละ วงแตกเลยบ่ได้กินเลยเศ
บ่ได้กินซ้ำดึงไว้บ่ที่นี่
ร้าเลย แล้วก็ดึงไว้แล้ว กับ มันก็เป็นบททดสอบเนาะ ดีเลยล่ะเขาจะได้เตรียมการไว้แบบนี้
อ่า
เอาตัวไหนตัวไหนพ่อ ล็อกไว้พ่อยังปานนี้ครับ ปามหนักกำลังพิจารณาอยู่ กินข้าวไป
กินและจ้ามื้อนี้กินก่อนเด้อมื้อนี้ขออนุญาตกินก่อน้
เอ ยผักอีกเดี๋ยวอีกทั้งหลังครับเดี๋ยวอีก
ไอ้ต้นซื้อข้าวกล้องมาให้ ไอ้กินไป
เรื่องนั้นมันนั่งกินที่ ซ้ำใดซ้ำหนึ่งบ่ได้กินน้ำสมัยแล้วนี่
ข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยง ข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยง
ร่วมกัน
ร่วมกันสองคาบ
เป็นว่า ซ้ำใดซ้ำหนึ่งบ่มีโอกาสได้นั่งกินอยู่ห่างหมอลำกันแสนแล้วนี่มันลาด
แม่นอยู่พาในนางกินอยู่หานหมอลำจักเทื่ออยู่นี่
บ้ากินเนี่ยหมูกระทะมื้อนั้น
บ่ได้กิน
กับหมูขอกินข้าวเดียวกัน
บ่ได้กินเลย
ก็ขึ้นเครื่องเลย
คืนเครื่องก้อนหมู่เลยนั่งบ่ไหว
สมน้ำหนา
มื้อนั่นล่ะ ฟ้าวไปคืนเครื่องก้อนหมู่นั่งนำหมู่บ่ไหวมื้อนั้น
โอ้สิพี่ตัวนี้รุ่นพี่ตัวนี้
<laughs> อันนี้คือขึ้นเหล็กเบิดแล้วบ่อ้ายนี่ ครบหรือยัง
แม่นเดี๋ยวกำลังสิขึ้นฉาก
เหลือขึ้นฉากก็วางแป้นแม่นบ่
เหลือแต่วางบันไดก็ เหลือแต่วางบันไดก็ต้องตีนิดนึง
อ๋อหมอง
เห็นบ่รถไฟน่ะให้พี่ไทยให้พี่น้องมันโลหกล้อบ่ไงน่ะไฟเต็มมาเนี่ยนั่นบ่ต้องห่วงพุ่น
มาแล้วบ่ไส
นั่น
ไส
รถขนาดน่ะกำลังเต็มมาเนี่ย
เอาพุ่นบ่
นานละบ่ต้องห่วง
โอ้รถไฟมาแล้วค่ะพี่น้องคะ
ความคิดล้อล้วนๆ
รถไฟพะนะรถคอนเทนเนอร์อะค่ะ
ครับเบิ่ง
เบิ่งเป็นรถไฟหม่องใด
ซื้อซื้อเลย
<laughs> ไฟอยู่ในรถค่ะพี่น้องคะเว้ารวบตึงนะคะ
แน่นแน่นเป๊ะ
อ๋อพี่น้องต้องอันอย่าพลาดนะคะแม่นบ่พลาดบ่ได้เด้วันที่8นี่
คือว่าสอดแจ้ง
แม่นสอดแจ้งจ้ะ
พยาบาลน่ะสอดแจ้งวันที่9เก็บเดินทางยังมาแรง
เอา ล่ำเรืองสอดแจ้ง
สมัยเดินทางโอ้
กะสิเดินพร้อมกันนั่นละพวกหนูกะสินอน
จ้า <laughs> คือเธอก็จะไปก่อนแม่นบ่หนู
ฮะ
คือเธอไปก่อนแม่นบ่
แม่นกับมันสอดแจ้งก็ต้องนอนเด้อ้าย
เออเอาบ่เป็นหยังดอก
เออ
ตามมามากินข้าวกินน้ำมาเนี่ยมาจะกินมาไปเอิ้นตัว
เอากินข้าวกินข้าว พี่น้อง เพิ่นกินข้าวเทิงเวที อ๋ออันนี้ก็เป็นพวกข้านค่ะพี่น้องข้านไฟ ก็จะลงวันนี้แหละค่ะ จึงได้ก็ฝากพี่น้องนะคะเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงในเด้อ
น่ะพยายามจะให้กินไม่ขนาดล่ะ กินอย่างเดียวกับข้าวเหนียว
แซ่บคือเก่าล่ะว่าแต่มีแนวกิน
ลาจะเริ่มได้มันสูงกว่าต้องให้ตุ๊กเนี่ยเบิ่งให้ได้
สูงกว่าเก่าบ่
บอกหมายความว่ามันหนักก็แบบ ได้เสียไปมาเยอะเหมือนเฮ็ดไปก่อนญาติตัวลงกันนะ ก็ใช่ไหม
ส่วนมากก็ลงอยู่
บอกให้ได้บอกน้องเลยเนาะ โอ้เดี๋ยวมันจะซ้ำกันหรอ
ค่ะ
นั่งอยู่ตรงขางเรื่องนี้
อ๋อ
จะไงว่ายังดอกเดี๋ยวกับ
แม่นปกติมันสิทอกันไงมัน
ซ่อมไว้
บ่ฮู้ก็สิเตะไปเลย <laughs> อ๋อมันบ่ซ้ำกันจ้า
ซ่อมบอก
โอเค นี่พี่น้องปกติมันสิทอกันค่ะเพื่อน
พออย่างก็เดี๋ยวกระตัดลง
บ่เป็นหยังเดี๋ยวก้าวเอาก็ได้ <laughs> ฝากพี่น้องนะคะ ซื้อบัตรจองตั๋วนะคะ วันที่8จะถึงนี้พี่น้องมืออื่นค่ะ พี่น้องคะมืออื่นเด้อบัตรราคา100 บาทค่ะพี่น้อง ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจนะคะ ขอกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
มันรถที่ว่าเขาตากันหน่อย
<laughs> รถ10 ล้อคักๆแล้วนะว่าเป็นรถไฟ
อาการให้การเอาให้การให้การเนี่ย
<laughs>
ตั้งแนวเลยตั้ง
ขอบคุณทุกการติดตามค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ จึงได้กับฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องน้องจินลำเพลิน Official ด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวพอๆกันกับน้องจินคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้บ่มีอย่างไรค่ะพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งเวทีนะคะ แล้วก็การเป็นอยู่การอยู่การกินของผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ พี่น้องแล้วก็บรรยากาศอยู่โดมนะคะณตอนนี้นะคะ สดๆค่ะพี่น้องค่ะแดดจ้าค่ะ รถไฟก็มาแล้วนะคะ รถไฟค่ะพี่น้อง <laughs> เห็นว่าแล้วมาแล้ว อันนี้ก็ค่ะ <laughs>
เห็นตัว
บ่มีรางมีแต่รถไฟ
ต้องอายดอกใจแล้วมันต้องชิมกล่องนอนกินมาก
<laughs> ฮะ
ต้องร้อยไปแต่ต้องชิมกล่อง
อ๋อค่ะชินเลยค่ะชินเลยบ่เป็นหยังนั่นเห็นบ่นี่พูดแล้วชินนี่ พี่น้องคะกินแล้วค่ะ กินแล้วจ้ะ ขออนุญาตกินข้าวเช้าก่อนมื้อนี้
ทีมงานฝากกีมากินเนี่ย
<laughs> เส้นแสบเส้นแสบค่ะ เอาเดี๋ยวพบพอกันกับน้องจินคลิปหน้านะคะพี่น้องค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ไปก็เจ้ามาเนี่ยนะ